ตอนนี้เข้าใจว่าผลประกอบการต่างๆก็ทยอยกันออกมากันเยอะแยะกันแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของธุรกิจการบินก็เป็นธุรกิจที่ได้รับการผลกระทบอย่างรุนแรงนะยืดเยื้อแล้วก็เรื้อรังหลายปีแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการรายงานผลประกอบการไตรมาสสองซะส่วนใหญ่นะครับและหนึ่งในนั้นก็คือออกมาแล้วครับการบินไทยรักคุณเท่าฟ้านะครับปรากฏว่า ผลประกอบการของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับได้ส่งไปในวันนี้โอ้โหหกเดือนมกราถึงมิถุนายนปีนี้นี่นะครับขาดทุน สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท การประกาศผลประกอบการของบริษัทการบินไทยนี่นะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นไปตามที่หลายฝ่ายเนี่ยได้วิเคราะห์แล้วก็ประเมินกันไว้อยู่นะครับว่าจะเป็นการขาดทุนที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องทั้งแบบรายไตรมาสและเป็นแบบรายสะสมด้วยและที่สำคัญก็คือจุดที่ถือว่าพีคสุดๆคือหมายความว่าผลการขาดทุนจะพุ่งสูงที่สุดเนี่ยจะอยู่ในไตรมาสไหนระหว่างไตรมาสที่สองกับไตรมาสที่สามแต่นี่เป็นไตรมาสที่สองซึ่งรวมกับไตรมาสที่หนึ่งรวมหกเดือนกันเบ็ดเสร็จผลปรากฏว่าการบินไทยเขาแจ้งไปแล้วที่ตลาดหลักทรัพย์บอกว่าบริษัทการบินไทยและบริษัทย่อยรวมกันเนี่ยนะฮะขาดทุนรวมกันทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นแปดพันสิบหก ล้านบาทนะครับไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยขาดทุน สองหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ในขณะที่ไตรมาสที่สองขาดทุน ห้าพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทคือถ้าดูตัวเลขทางบัญชีก็เอ้าไตรมาสหนึ่งขาดทุนตั้ง สองหมื่นสอง สองหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทไตรมาสสองขาดทุนแค่ ห้าพันสามร้อย โอ้ลดลงไปเยอะนี่นะฮะ ลดลงไปเยอะฮะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการลดเงินเดือนพักงานพนักงานลดรายจ่ายทุกสิ่งทุกแบบแต่อย่าลืมนะครับว่ารายได้ก็เป็นตัวที่ไม่ได้เข้ามาอะไรมากมายเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเครื่องบินบินขึ้นแล้วเครื่องบินก็ไม่สามารถบินออกนอกประเทศได้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นแค่เครื่องบินพิเศษที่จัดออกไปรับคนไทยทยอยกลับเข้าสู่ประเทศไทยซึ่งแน่นอนครับไอ้คำว่าเครื่องบินพิเศษก็ควรจะต้องมีค่าใช้จ่ายจ่ายให้กับการบินไทยอยู่บ้างนะครับทีนี้เท่าที่ดูเนี่ยนะครับปรากฏว่า การบินไทยก็ให้เหตุผลฮะว่าการที่หกเดือนแรกเขาขาดทุนสะสมเป็น สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทเนี่ยนะครับเหตุผลก็เพราะว่าการควบคุมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดในประเทศปลายทางของเส้นทางบินของเขาทั้งหมดเนี่ยยังคงมีการบังคับใช้อยู่นะครับการบินไทยก็เลยต้องยกเลิกเที่ยวบินต่อเนื่องซึ่งกระทบหนักในช่วงไตรมาสที่สองจากการเดินทางที่ชะงักหมดเลยเนี่ยนะครับทีนี้การบินไทยเขาบอกว่าเขาเลิกเที่ยวบินทุกเส้นทางตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนหกสาม และสำนักงานการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่ากพทเนี่ยนะครับเขาก็มีประกาศปิดน่านฟ้าบ้านเรานะฮะห้ามเครื่องบินเนี่ยนะครับบินเข้าออกตั้งแต่สามเมษายนจนถึงสามสิบมิถุนายนที่ผ่านไปนะครับสำหรับผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่ง หกสามที่การบินไทยขาดทุน สองหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าปริมาณผู้โดยสารเนี่ยนะลบ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าแน่นอนครับตัดเส้นทางบินลดเที่ยวบินนะครับ time slot ในการบินหดหายหมดเลยนะครับส่วน Cabin Factor นะครับหรือว่าจำนวนผู้โดยสารที่อยู่บนภายในลำตัวของเครื่องบินหรือห้องเครื่องบินแต่ละเที่ยวนี่นะครับเขาบอกว่าเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าปีก่อนซึ่งปีก่อนเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ แปดสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีผู้โดยสารตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น สี่จุดสี่เก้า ล้านคนนะฮะลดลงจากปีที่แล้วหรือว่าลบถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาดูรายได้กันหน่อยนะครับรายได้รวมเขาบอกว่ามี สามหมื่นแปดพันหนึ่ง ล้านบาท ต่ำกว่าไตรมาสเดียวกันในปีก่อนซึ่งตอนนั้นมีถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทเท่ากับรายได้ติดลบ ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าใช้จ่ายรวมนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อย กว่าล้านบาท ค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าปีก่อนนะครับซึ่งต่ำกว่าปีก่อน แปดพันสิบ ล้านบาทเพราะมาจากเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นของการบินไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้อัตราอัตราตัวเลขค่าใช้จ่ายนั้นลดลงมาเรื่อยๆท่านผู้ชมคงจะดูกันนิดนึงในทางบัญชีอันนี้ผมเชื่อว่าก็มีหลายคนเข้าใจกันอยู่นะครับการทำให้ตัวเลขทางบัญชีนี้ออกมาก็แน่นอนครับลดรายจ่ายให้ได้มากกว่ารายได้ที่กลายเป็นศูนย์นั่นก็เป็นสูตรหนึ่งที่ทำให้มีผลการขาดทุนเนี่ยออกมาน้อยซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับทีนี้ความสำคัญก็ปรากฏว่าพอไปดูในส่วนหนี้สินอันนี้น่าสนใจครับการบินไทยมีหนี้สินรวมทั้งหมด สามแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท และปรากฏว่าในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ equity ในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะฮะติดลบ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับยังคงเป็นการประกาศผลประกอบการในขณะที่สถานะขององค์กรนั้นเข้าสู่แผนการฟื้นฟูกิจการในขณะนี้อยู่นะครับซึ่งก็ต้องว่ากันต่อไปฮะว่าในที่สุดแล้วจะสามารถปรับเปลี่ยนและออกจากแผนได้ช้าเร็วแค่ไหนอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดธุรกิจและตลาดการฟื้นตัวของการบินทั่วโลกด้วยนะครับ